เพราะมันเสียผลประโยชน์มันไม่ฟังเราหรอกนะผมก็เลยรู้ได้เรียนรู้ ผู้คน นะผู้คนที่มันปฏิเสธผมปฏิเสธความจริง ไม่ยอมรับความจริงแต่ปากมันก็บอกว่าต้องดูหลักฐานความจริงพอให้มันดูความจริงมันก็ไม่ยอมรับ แล้วมันจะไปพูดทำไมเราก็กลับ หรือว่าเราก็นิ่งเสียนะ ไม่มีประโยชน์ผมทะเลาะมากับคนพวกนี้มาเป็นร้อยๆไม่ใช่ นะ นะขอบคุณท่านตูเมานะผมโดนเยอะ ท่านสมชายเหล่าเจริญ สวัสดีครับครูสวัสดีครับ นะใครมีคำถามถามนะเราชอบถามเราชอบให้คำถามท่านพรชุดาอินฟ้าแสงสวัสดีครับสวัสดีครับ ยินดีครับสวัสดีครับขอบคุณที่เข้าร่วมรายการรับฟังนะครับ ท่านมงกุฎไพรลอนอสวัสดีครับสวัสดีครับ ท่านโจ๊ก แรมยูบอกว่าเคยไปอินเดียมาครับครูเห็นลายไทยโคนเสาอาคาร รอบเจดีย์พุทธคยาจิตสำนึกบอกออกมาเลยครับว่าเอ๊ะนี่เป็นลายไทยบ้านเรานี่นาแล้วก็ไปเห็นช้างศิลาแลงที่มหาลัยนาลันทาเป็นชนิดเดียวกันรูปลักษณะลวดลายเดียวกับที่เห็นที่ถ้ำผาแด่นสกลนครไม่แน่ใจครับแต่มั่นใจว่าเป็นหินศิลาแลงเดียวกันเหมือนกันเป๊ะครับครู เป็นอารยธรรมสยามขอบคุณมากท่านโจ๊กแรมยูที่ช่วยอธิบาย อารยธรรมเหล่านี้นะไม่ว่าจะเป็นช้างที่อยู่ไอ้วิหารอะไรนะ วิหารไกรลาสที่อินเดียไม่รู้ว่าใครไปสร้างไว้อะนั่นแหละเราก็สามารถนำพิสูจน์ได้ว่ามันมีสัดส่วนบังคับพิมพ์เดียวกันกับ บ้านเราสยามนะแล้วเราสามารถตรวจสอบได้ด้วยนะว่าเราเป็นคนไปสร้างไอ้ช้างตัวนั้นไว้อะ จริงๆผมตรวจสอบได้ผมตรวจสอบมาหมดแล้ว นะทั้ง วิหารไกรลาสทั้งหมดมีตัวอักษรไทยบึ้มเลย อินเดียยังบอกเลยไม่รู้ใครไปสร้างไว้น่าจะเป็น UFO มากกว่าเห็นไหมเหมือนกับที่ท่านเห็นเนี่ยเราจะรู้สึกคุ้นๆเราไปในสถานที่หรือว่าเราเห็นอะไรที่มันรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่เหมือนเราเลยแล้วถึงตอนนั้นจิตเราจะถึงกันเลยนะว่าเฮ้ยก็ของมึงไงอะไรเงี้ยขนลุกบ้างอะไรบ้าง เราสัมผัสได้เราเป็นคนไทยเรามีเขาเรียกว่าจิตวิญญาณแล้วก็สายเลือดเดียวกับสิ่งนั้นน่ะมันลิงก์ถึงกันได้เลย เราจะเป็นปลื้มดูแล้วก็ อึ้งนะนั่นแหละคือบรรพบุรุษของเราไปสร้างไว้ นั่นคือสิ่งที่ผมกำลังพูดอยู่และที่สำคัญอย่างที่บอกท่านโจ๊กแรมยูไปเห็นเนี่ยนะท่านยังบอกเฮ้ยมัน เหมือนบ้านเราเลยมันน่าจะใช่อ่ะนั่นแต่ผมจะบอกว่ามันใช่เลยแล้วผมก็จะนำพิสูจน์ได้ว่ามันใช่ เพราะอะไรมันถึงใช่ ผมยืนยันเลย พอเห็นปุ๊บเนี่ยผมสามารถ ซัดได้เลยอ่ะเดี๋ยวนั้น นะว่าเป็นอารยธรรมสยามนะ เพราะอะไรนี่ไงเพราะนี่ไงมันมีตัวอักษรไทยอยู่ตรงนี้ไว้ตรงนี้เห็นไหมดูโครงสร้างรูปแบบอารยธรรมมันเนี่ยไอ้ตรงนี้มันเข้าไปตรงนี้ตรงนี้นะขามันเป็นอย่างนี้นะงวงทำไมงวงมันเป็นอย่างนี้เพราะว่าไอ้ภาษาไทยตัวนี้ตัวอักษรตัวนี้มันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ สัดส่วนขององศาของลูกกระตงลูกกระตาหรืออะไรเงี้ยโอ้เยอะนะผมจะบอกให้เยอะ ผมอธิบายได้หมดอ่ะแล้วก็นำพิสูจน์ได้เดี๋ยวนั้นเลย โป๊ะให้ดูเลยอ่ะ1,000,000%นะอารยธรรมสยาม ท่านประจักษ์สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ ท่านจักรีกาญจนศรีสวัสดีครับอาจารย์ สมชายวันนี้ได้อะไรนะ ได้ทันฟังไลฟ์สดโอเคครับขอบคุณมาก มีอะไรถามได้นะมีอะไรเล่าสู่กันฟังอย่างเงี้ยโอเคได้เพราะผมก็ยินดีที่จะพูดคุยแล้วก็ให้ความรู้นะใครรู้อะไรเห็นอะไร อยากรู้อะไรอย่างเงี้ยเราก็มานั่งฟังกัน แล้วผมรู้อะไรผมก็จะอธิบายให้แบบนี้ว่าเฮ้ยจริงเหรอจริงเหรอ จริงนะ อะไรที่ผมพูดอะแล้วผมรู้เนี่ยมันจริง แต่ถ้าผมไม่รู้ผมก็จะบอกอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่นิทานว่า แต่น้อยมากผมยังไม่มีความเชื่อเจือปนหรอกในคำอธิบายผมอะจ้อยจ้อยจ้อยอยู่อย่างเงี้ย ผมว่าผมแน่นพอนะ แน่นพอแล้วหนักพอหนักแน่นพอแล้วก็เจอมาเยอะโดนมาเยอะเจอมาแยะ อย่างที่ผมบอกตลอดชีวิตนะ20 ปีที่ผมพยายามจะนำพิสูจน์บอกคนนู้นคนนี้บอกนักประวัติศาสตร์เนี่ยแม่งไม่เคยมีใครรับฟังเลย วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆเข้ามารับฟังแล้วก็ยอมที่จะทนฟังเรื่องราวใหม่ๆอะไรก็ไม่รู้กูไม่เคยได้ยินมีหลายคนบอกกูไม่เคยได้ยินเลยสมชายแต่ภูมิใจโคตรๆเลยมึงพูดเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนผมก็จะบอกภูมิใจโคตรๆเลย ครูเพิ่งรู้เลยเนี่ยมึงเอาข้อมูลนี้มาจากไหน ไม่เคยได้ยินไหนเลยไม่ใครพูดอย่างมึงเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ผมค้นพบเองแล้วผมก็สามารถนำพิสูจน์ความรู้ผมได้ ผมก็สามารถ พูดได้ทุกเรื่องที่ผม พยายามจะติดตามแกะรอยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็ตามได้ มีเพื่อนผมคนหนึ่งก็เป็นนักประวัติศาสตร์ เขาก็บอกว่า เป็นรุ่นน้องเขาบอกพี่เชื่อไหม ผมเป็นนักประวัติศาสตร์นะ ตอนนั้นผมยังไม่ได้ไลฟ์สดเรื่องประวัติศาสตร์นี่เขาบอกว่า ผมอ่ะ เวลาผมไปคุยกับชาวบ้านหรือไปคุยกับคนอื่นคุยกับเพื่อนคนอื่นเนี่ยทุกคนฟังผมนะ แต่เวลาคุยกับพี่เนี่ยผมฟังพี่ว่ะเฮ้ย แล้วพี่แม่งก็มีมุมมองอะไรที่ผมก็ไม่รู้หรอกแต่พี่ก็หักล้างผมได้ตลอดอย่างเงี้ย ก็มัน ความรู้มึงผิดไง คือเราไม่ได้คุยข่มนะเราไม่ได้คุยข่มอะไรอย่างเงี้ยเห็นแต่ผมคุยจ้อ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 ยอะไรเงี้ยเป็นการคุยให้ความรู้แล้วก็อากัปกิริยาเนี่ยมันเกิดจากความรู้ข้อเท็จจริงจริงๆล้วนๆเลย มันไม่ได้ว่าผมต้องมานั่งนึกต้องมาเหรอ คุยกันไปคุยกันมามันจะหลับ แต่ด้วยเรื่องที่ผมคุยเนี่ยนิสัยผมอย่างนี้แหละถ้าเรารู้เราก็คุยหรือว่ามันถึงอะไรเงี้ยเราก็จะตอบไปขยายความให้ เพิ่มขึ้นไปว่าไอ้ตรงนี้ไปต่อตรงนี้ด้วยนะไอ้ตรงนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้ด้วยนะไอ้เมืองนี้มันก็เป็นอย่างนี้ด้วยวัฒนธรรม เราก็จะไปเรื่อยๆของเราได้ เพราะอะไรศึกษามาพอนะ ศึกษามาพอจริงๆผมถึงไม่กลัวเนี่ยผมว่าถามดิใครสงสัยถามเลยนะผมยินดีตอบ แล้วตอบสวยๆด้วย <laughs> ตอบสวยๆด้วยจริงๆไม่ใช่ว่า ตอบแล้วแบบยกหางตัวเองอ่ะอันนี้ผมตอบเอาข้อมูลตอบล้วนๆเลย แล้วคุณลองไปดูนะไปดูตรงนี้เลยตรงนั้นอะไร ท่านสุรชัยพิสายุตตะสวัสดีครับ ท่านเอ สวัสดีครับ ท่านอภิชาชัยศิลป์มีอยู่สองอย่างไม่เขมรก็อินเดียใช่มันเตะหมูเข้าปากหมาทั้งที่จริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกอารยธรรมเวลามันเจออะไรเนี่ยมันก็จะบอกไม่ได้รับอิทธิพลเขมรโบราณมาก็อินเดียโบราณทั้งที่เขมรโบราณและอินเดียโบราณมันไม่มีสองประเทศเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังยุคล่าอาณานิคม ดังนั้นเนี่ยเราบอกเราไปรับวัฒนธรรมจากอินเดียมาอารยธรรมจากอินเดียมา มันมีประเทศเหรอตอนนั้น โอ้ยมันใหญ่บึ้มโธ่ มันมีรัฐ ราชาขี่ช้างเหมือนสยามเอาช้างจากสยามเนี่ยไปนะ ช้างเอเชีย อินเดียทั้งประเทศอ่ะมีราชาขี่ช้างกันเต็มเมืองเลยนะถูกไหมถูกจริงนะจริง ราชามันแปลว่าเจ้าเมือง แล้วไงอ่ะ ถ้ามึงใหญ่จริงมันต้องมีพเนียดคล้องช้างแล้วนะบ้านเรามีไหมมีอินเดียมีไหมไหนอ่ะ แต่ละเมืองแต่ละเมืองก็มีที่ผูกช้างแต่มันไม่มีที่ต้อนช้างหรอกนะคนต้อนช้างอยู่ไหนอ่ะ ช้างมันอยู่เอเชียอยู่บ้านเรานี่นะคนสุรินทร์เนี่ยเป็นคน ต้อนช้างเข้าวังอ่ะนะ ไปดูนะ ศึกษาดูดีๆแล้วจะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดอินเดียไม่เคยมีประเทศในช่วงเวลานั้นก่อนยุคล่าอาณานิคมอินเดียเป็นส่วนหนึ่งของสยาม แล้วเราไปรับอารยธรรมอินเดียมาอักษรปาละวะก็มา ทมิฬฮินดูก็มาจากตรงนั้นโถสยามมีมาตั้ง 5,000 มึงอยู่ๆมึงจะลอยจากอินเดียมาครองสยามตลกแล้วมึงตลกแล้ว โกนทินยะวรมันมาโถเขามาในฐานะอะไรเขาเป็นพวกสยามทั้งนั้น ถ้าเขามาเขาก็มาในฐานะตระกูลวรมันเป็นหลักตัวหนึ่งที่สำคัญที่จะเข้ามาเป็นกษัตริย์สยามได้เพราะอินเดียเป็นส่วนหนึ่งของสยามในตอนนั้นนะ แต่ไม่ใช่ว่าเดินทางมาจากประเทศอินเดียแล้วมาครองประเทศไทยมึงโดนเหยียบตายนะ เจ้าขุนมูลนายเขาไม่เอากับมึงด้วยหรอกนะ อย่างเงี้ยเวลาเราผูกเรื่องอะไรคุณต้องผูกเรื่องสยามก่อนเพราะสยามใหญ่บึ้ม ผมบอกแล้วสยามใหญ่บึ้ม อินเดียไปดูประเทศอินเดียเพิ่งเกิดป่ะเพิ่งเกิดแล้วกูจะไปรับอารยธรรมอินเดียไหนกษัตริย์มันนะ นักประวัติศาสตร์มันสอบตก คุณเข้าใจป่ะแค่สันนิษฐานมันก็ตกแล้ว ฟังผมเนี่ยผมสันนิษฐานตรงไหน ผมมีคำว่าสันนิษฐานนะ ไม่มีอินเดียไม่มีประเทศก็บอกไม่มีอินเดียเพิ่งประเทศเพิ่งตั้งมาเนี่ยไปดูเอา เมืองทุกจังประเทศทุกประเทศที่อยู่ใต้ทะเลจีนใต้เนี่ยอยู่ในอุษาคเนย์ทั้งหมดเนี่ย สยามนะ จังหวัดของสยามพันเมือง ชัดเจนนะ แล้วมึงอย่ามาบอกว่าเขมรมันโผล่กลางป้องทะลุกลางกอมาตรงไหนมึงตายนะ มึงโดนตีตาย ไม่มีหรอกสอบตกไอ้พวกนี้สอบตกแล้วมันมากำหนดไอ้อะไรนะในราชบัณฑิตยสภาอะไรสถานนะว่าขอมคือเขมรโบราณ ไม่ บรรลัยแล้ว หายนะประวัติศาสตร์ชาติไทยเกิดจากไอ้วัสกพราหมณ์พวกนี้ ถ้าไม่รู้จริงมึงอย่าไปพูดอย่างนั้น นะผมว่านักประวัติศาสตร์โบราณเนี่ยเขาจะชื่นชมผมนะ เพราะว่าเขาหาข้อที่จะไปหักล้างไอ้คนรุ่นใหม่ไอ้พวกไอ้เขมรโบราณไม่ได้ แต่ฟังผมแล้วเนี่ยถึงคนที่ไม่ได้เป็นนักประวัติศาสตร์เนี่ย เข้าใจ มันต้องเป็นอย่างนี้ดิถูกแล้ว ผมถึงบอกไงส่วนดีที่สุดที่ผมพูดนี่ก็คือหนึ่งเรื่องของความจริง มันจะไปหักล้างเรื่องความเชื่อได้แล้วมันก็จะสามารถนำพิสูจน์บรรพบุรุษเราเมื่อ 5,000 ปี 6,000 ปีอะไรก็แล้วแต่ได้กลับมาได้ เมืองพันเมืองได้กลับมาได้ แล้วผมไม่แคร์หรอกว่าความรู้เดิมแม่งจะเป็นยังไงมันก็บอกให้ไปอ่านพงศาวดารอยุธยาพงศาวดารรัตนโกสินทร์กูไม่รู้ไง ไม่เห็นต้องไอ้นั่นเลยกูเห็นตัวอักษรกูเห็นกษัตริย์ก็พอแล้วกูผูกเรื่องได้หมดเนี่ย มึงพูดเรื่องอะไรมาพูดเรื่องย่อยมาอะไรไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อยากเขมรโบราณเนี่ยมาตรงไหนมาตอนไหน กูก็รู้มันมาไม่ได้หรอก นะตัวอักษรเขมร มาไม่ได้หรอกนะไม่มีทางนะ เราจะรู้เลยเราจะตรวจสอบได้เดี๋ยวนั้น ใครที่มีความรู้ ฟังผมแบบนี้นะ จะมองเห็นภาพแบบเดียวกันเลยว่ามาไม่ได้หรอกเขมรโบราณไม่มีทาง นะดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกสมควรที่จะชำระประวัติศาสตร์กันใหม่แล้วนะ เราตกเป็นเบี้ยล่างลองบ่อนนะ แล้วก็ไอ้นักประวัติศาสตร์บ้านเราก็ไปเรียนรู้จากฝรั่งเศสแม่งไอ้พวกนี้มันนักล่าอาณานิคม มันก็ต้องสร้างภาพว่ามันถูกต้องไว้ก่อนนะ เราไปได้รับปริญญาจากพวกมันมาเราก็ดีใจภูมิใจว่ากูจบนอก ดินแดนเสียหมด ตรวจสอบความจริงไม่ได้เสียหายประเทศบรรลัย ประวัติศาสตร์หายนะ ไปกำหนดคำแปลความหมายอะไร ประเทศแม่งหมดเลยตายหาแล้ว
กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ อย่าลืมนะครับ กดแชร์เพื่อให้ลูกหลานชาวสยามได้ฉุกคิดตื่นรู้